ฮัลโหล ฮัลโหล สำบายดีพี่น้อง Hello everyone. มาเด้อจ้า มากินข้าวด้วยกัน มากินข้าวจ้า โอ้ย หิวข้าว หิวข้าวพี่น้องเอ้ย เพิ่งไปโรงพยาบาล เพิ่งกลับมาหิวข้าวจ้า วันนี้ไปโรงพยาบาลจ้า หมอนัด ไปโรงพยาบาล ไปเอายามากินจ้ะ กินยาหมดแล้ว หิวข้าวจ้ะ หิวข้าว ไข่เจียวแกงอ่อม ไข่เจียวกับแกงอ่อม แกงอ่อมหมูสับใส่มะเขือ มาเด้อจ้ะ แซ่บๆ นำกัน หิวข้าว หน้ามืดตาลาย ไปหาหมอเพิ่งกลับมาก็หิว ไปรอหมอตั้งนาน 今日田雞仔去睇醫生啊！今日去咗醫院，去覆診。返嚟就肚餓啦，กลับมาก็หิวข้าวพี่น้อง วันนี้อากาศไม่ดี วันนี้ไม่มีแดดเลยวันนี้ ครึ้มตั้งแต่เช้า ทำท่าฝนจะตก 今日天氣麻麻地啊，見唔到太陽。ไม่มีแดดเลยตั้งแต่เช้า ฝนก็ทำท่าจะตก ไข่เจียวนั้นมันกินง่าย นึกอะไรไม่ออกก็ไข่เจียว <laughs> 有時諗唔到餸啊，食咩好？煎蛋啦，煎蛋最簡單啦，又好味。เดี๋ยวกินแกงอ่อม กินแบบไม่ต้องหายใจพี่น้อง <laughs> 食飯究竟有冇唞氣㗎？กินข้าวรีบๆกินหายใจมั่งหรือเปล่า <laughs> แกงอ่อมทำไมถึงแซ่บอย่างนี้ล่ะ อร่อยอร่อย แกงอ่อม แกงอ่อม หอมผักชีลาว แกงใส่ผักชีลาว แซ่บแซ่บ โอ้ย หายใจก่อน <laughs> หิวจัดพี่น้องเอ้ย 食咗一半肚唞下氣先，食到好似唔使唞氣咁嘅。แซ่บ แกงแบบลาวๆ โรงพยาบาลก็คนเยอะเยอะ คนป่วยหลายหลาย คนป่วย 醫院都好多人啊，醫院。等見醫生啊，等成50分鐘啦，走去等等一個鐘。
又要等攞藥咧，1個鐘อีกแล้ว ไปหาหมอก็คอยชั่วโมงหนึ่งตามบัตร ตามบัตรตามคิว หาหมอเสร็จก็ต้องไปรอยาเป็นชั่วโมง กว่าจะได้ยาเป็นชั่วโมงพี่น้อง อิ่มแล้ว ทีนี้ก็ปีหน้าถึงจะไปละปีเนี้ย 咁啊出年先睇醫生。หมอนัด 3 เดือนไปหาหมอครั้งหนึ่ง หมอให้ยามากิน 3 เดือนก็ไปพบหมอครั้งหนึ่ง 10 กว่าปีแล้ว ยังไม่หายเลย 10 กว่าปีแล้วไปหาหมอเนี่ย โอ้ย เป็นแต่ละโรคพี่น้อง ไปหาหมอเข้าโรงพยาบาลแล้ว อย่านึกว่าจะออกมาได้ง่ายๆ 10 กว่าปีที่เข้าไปอ่ะ จากโรคนั้นก็มาโรคนี้ โรคนี้ก็โรคนั้นอีก หายแล้วก็มาโรคนั้นอีก ไปหาหมอโรคเดียวก็ 2-3 ปีแล้ว หาย พอหายก็ไปหาอีกโรคนึง เนี่ยโรคเนี้ย 10 กว่าปีแล้วโรคเนี้ย โอ้ย พี่น้อง หาหมอจนเบื่อหน่ายพี่น้องเอ้ย ไม่รู้จะหาไปถึงเมื่อไหร่นะเนี่ย ไม่หายสักที หมอให้ลดน้ำหนักอยู่เนี่ย หมอให้ลดน้ำหนัก ตอนนี้ผอมกิโลนึงอะ โล 2 โลผอมลงหน่อย ผอมลงหน่อยแล้วตอนเนี้ย กินไม่เยอะไง กินนิดๆหน่อยๆก็อิ่มแล้ว กินไม่ค่อยได้เยอะ 我呢排就比較食少咗，一個月啦，食少咗啲飯啊，因為咧唔係幾太開胃啊，食少少就飽，覺得好飽，襟飽嘅人。食少少就成日㗎啦啊！如果唔出街，如果出街咧就會肚餓嘅。我喺屋企成日咧都係食嘢都可以嘅，淨係飲豆奶，ก็อยู่บ้านก็กินแค่มื้อเดียวก็โอเคก็อยู่ได้ ไม่ได้ออกข้างนอกใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดว่าออกข้างนอกนี่ก็จะหิว แต่ว่าอยู่บ้านทั้งวันเนี่ยกินนม กินนมถั่วเหลืองก็กล่องหนึ่งก็อยู่ได้แล้ว กินข้าวสักมื้อหนึ่งก็โอเคก็อยู่ได้จ้ะพี่น้อง มันไม่ได้ออกข้างนอก มันไม่ได้ใช้กำลังอะไรมากมาย ก็เลยไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ กินก็มื้อหนึ่งก็อยู่ได้แล้ว ตอนเย็นก็ไม่กินแล้วจ้ะ ตอนเย็นอาจจะกินขนมปัง กินขนมปังกินนมอะไรพวกนี้ กินเสร็จก็แล้วแหละ เย็นนี้ก็ทำกับข้าวให้สามีกิน ก็เย็นนี้ก็สามีกินข้าวคนเดียวตามเคยเลย ลูกสาวกลับมาก็ต้องมาทำกับข้าวให้ลูกสาวกินอีก เดี๋ยวลูกสาวต้องมานึกกับข้าว เดี๋ยวลูกสาวจะกินอะไร มีแล้วล่ะ มีแล้วจะทำอะไรเขากินดี จะทอดกิมจิ จะทอดกิมจิ หรือจะทอดกิมจิ ทอดแป้งกิมจิ หรือจะทอดหอยทอดให้เขาดีเนี่ย จะมาคิดดูก่อน ไม่รู้เขาจะกินอะไรนะ ต้องรอออเดอร์ก่อน ต้องรอออเดอร์มา <laughs> ไม่มีออเดอร์ก็จะไม่ทำแล้วนะ <laughs> ลูกสาวกลับมากลับบ้านก่อน ลูกสาวอะ ส่วนสามีก็กลับบ้าน 3-4 ทุ่มนู่นแหละ ถึงจะถึงบ้าน ลูกสาวน่ะ 7 โมง 7 โมงครึ่งไปถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวต้องทำให้ลูกสาวกินอีก ตัวเองก็กินแล้วก็แล้วไปละจ้ะ โอเคจ้า วันนี้มาพูดคุยแค่นี้แล้ว กินให้ดูแบบ กินแล้วตอนนี้กินก็อิ่มอะนะ ไม่ใช่ว่าไม่อิ่ม ก็อิ่มก็พออยู่ได้ กินข้าวไปครึ่งหนึ่ง กินข้าวยังไม่หมด เดี๋ยวเก็บไว้อีกสักพักหนึ่ง อาจจะกินต่อก็ได้ ตอนนี้เพราะว่าหิวจัด มันกินอะไรไม่ได้เยอะ เดี๋ยวจะไปทำงานก่อนจ้ะ ไปแล้วจ้ะ สำหรับใครวันนี้วันเกิด สุขสันต์วันเกิดแล้วกันนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ร่ำๆ รวยๆ ขอให้เป็นมหาเศรษฐี คิดสิ่งใดขอให้สมความหวังความปรารถนาชีวิต ขอให้มีแต่ความสุขจ้า 嚟啦，邊個今日生日，祝你生日快樂啦！身體健康啦，樣樣好，至緊要開心心啊，大家。好啦，再見啦，ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า。